ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาติดตามผลทุเรียนต้นนี้ไฟท็อปธอร่าลงรากเน่ามีปัญหาระบบราก รอบก่อนนี้เราใส่ สารทำใบใส่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ฉีดฮอร์โมนสลายทะเลหัวเชื้อปนินทองปนินแม็ก ฉีดไปรอบนึงนะครับ นี่รอบที่2นี่เรายังไม่ให้ปุ๋ยสูตรนะครับท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าใบแบบนี้เลยครับใบมาแล้วนะครับนี่นะครับไม่ตายนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่มาแล้วนะครับนี่มาแล้วนะครับนี่ตัวหนึ่งมาดูเลยนี่เห็นไหมครับ นี่เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วนะครับอันนี้รอดตายแน่นอนถ้ามาแบบนี้รอดแน่ๆ ที่สำคัญมาดูนะครับไอ้พวกนี้ก็ยังช่วยได้นะครับ ถ้าตัวนี้ใบคลี่ออกมาจะช่วยสังเคราะห์แสงได้นี่นะครับเห็นไหมครับ ถ้าออกแบบนี้เราปล่อยเลยนะครับเพราะว่าต้นที่โทรมใบทุกใบมีค่านะครับต้องให้ติดนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ เราลาด ไตโคซิลเวอร์ปนินทอง ทุก7วันเรายังไม่ให้ปุ๋ยสูตรนะครับ ผมหวังว่าท่านที่มีปัญหาไฟท็อปเทอร่าลงสวนถ้าต้นนี้อายุ4ปีตัดทิ้งปลูกใหม่ใช้เวลา4ปีนะครับแต่ถ้าต้นนี้แก้ปัญหาแล้วรอด ต้นทุนไม่ถึง 1,000 บาทนะครับเนี่ย ถ้าเกิดรอดแตกใบอ่อนมาใบสวยสามารถติดลูกได้ด้วยเดี๋ยววันครั้งต่อไป คลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมมาติดตามว่าพอใบคลี่ออกแล้วเนี่ยจะสวยจริงไหมถ้าท่านไหนประสบปัญหาเรื่องไฟท็อปลงใบเหลืองทั้งต้นแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะครับ ให้ไปติดตาม EP ที่ 1 ผมดูนะครับว่าผมให้ สารทำใบเท่าไหร่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เท่าไหร่ใช้ไตโคซิลเวอร์นี่ละลายน้ำราดแล้วลองทำดูนะครับ ปัญหานี้ท่านจะไม่ต้องตัดทิ้งไม่ต้องปลูกใหม่นี่นะครับรอดแน่นอน ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อยากให้ทุกท่านกดติดตามให้ทะลุ 100,000 เพราะว่าคนบ้าเกษตร คนบ้าทำสวนคนทำเกษตรต้องไม่ขาดทุนคนทำเกษตรต้องมีกำไรคนทำเกษตรต้องไม่มีหนี้สิน กดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ